สำหรับสถานการณ์ของคู่นี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจแม้บุรีรัมย์จะการันตีนำจ่าฝูงในแล็กแรกไปแล้วและมีคะแนนนำห่างราชบุรีถึง7แต้มแต่การเจอกันนัดนี้3แต้มถือว่ามีความหมายอย่างมากจะเป็นปราสาทสายฟ้าที่ทิ้งห่างออกไปอีกหรือราชันมังกรที่จะลดช่องว่างลงมาได้เพื่อไปลุ้นต่อในแล็กที่2กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันเป็นประจำกันอีกครั้งและสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2565 เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์กันในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกคู่ระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับราชันมังกรราชบุรีมิตรผลที่สนามช้างอารีนาในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันมา 5 นัดหลังก็เป็นทางบุรีรัมย์ที่เอาชนะไปรวดทั้ง 5 นัด สำหรับด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมด้านเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของกุนซือมาซาทาดะอิชิอิทีมจ่าฝูงอันดับ1ลงเตะไปแล้ว 14 นัดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 0 มี 36 คะแนนส่วนผลงานเกมลีกล่าสุดบุกชนะการท่าเรือไป 3-1 ทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะรวดทั้ง 5 นัดมาสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแกนหลักอยู่กันครบหน้าขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีผู้รักษาประตูเป็นนพพลละครพลลงเฝ้า 4 แนวรับใช้นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมพรรษาเหมวิบูลย์เลบินสุลากาและสันสลักษ์ไหประโคนลงทำหน้าที่ 2 มิดฟิลด์รับวางธีรทรบุญมาทันกับโกลันเคาซิดคอยปักหลักในแดนกลางและให้3มิดฟิลด์ลุกสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดและโชนาตองโบแลงซี่คอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าลองซาน่าดุมบูย่าที่จะหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนด้านสภาพความพร้อมทีมเยือนราชบุรีมิตรผลของกุนซือชาบี้โมโลทีมรองจ่าฝูงอันดับ 2 ลงเตะไปแล้ว 14 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 1 มี 29 คะแนนส่วนผลงานเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านชนะ BG ปทุมไป 3-0 ทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 มาสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันขณะที่แผนการเล่นในวันนี้คาดเตรียมจัดมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัครกุลลงเฝ้า 4 แนวรับใช้ไฮเพียววิน ปาร์คชุนยอง ลาฟาเอลยานเซ่นและจิรวัฒน์ทองแสงพร้าวลงทำหน้าที่ 2 มิดฟิลด์รับวางปฐมชัยเสือสกุลกับเกียรติศักดิ์เจียมอุดมคอยปักหลักในแดนกลางและให้3มิดฟิลด์รุกอาวินฟอร์เตสจักรพันธ์แก้วพรมและสิทธิโชคกันหนูคอยปั่นเกมรุกสนับสนุนแดเล่กองหน้าตัวเป้าที่จะหาจังหวะจบสกอร์ ทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเจ้าบ้านจ่าฝูงบุรีรัมย์ฟอร์มยังคงแข็งแกร่งหลังชนะรวดใน 5 นัดล่าสุดที่ลงสนามในทุกรายการส่วนด้านทีมเยือนราชบุรีฟอร์มก็แรงไม่แพ้กันไร้พ่ายในลีกมาแล้ว 7 นัดจนขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงได้สำเร็จอย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าจ่าฝูงปราสาทสายฟ้าเล่นกันได้อย่างดีเยี่ยมและมั่นคงไม่แพ้ใครเลยสักนัดเกมนี้เจอกับราชันมังกรที่สถิติเจอกันมาก็ข่มมา 5 นัดรวดแถมเกมนี้ลงเล่นในถิ่นบุรีรัมย์ก็คงยากที่ราชบุรีจะบุกมาคว้าแต้มแต่ด้วยความเหนียวแน่นของทีมเยือนอย่างน้อยคงแพ้แบบฉิวเฉียดฉะนั้นเกมนี้มั่นใจจ่าฝูงบุรีรัมย์จะเปิดรังคว้าแต้มทิ้งห่างราชบุรีไปอย่างแน่นอน ผลสกอร์ที่คาดไว้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ 1-0 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลจากทีมงาน Duballclub ในวันนี้ และหากว่าข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็ต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย และหากว่าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Duballclub กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Duballclub ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ